ใครไม่ใส่รองเท้าไม่ต้องเล่น
พี่บายจะรอเลยแหละอ่ะ
ใส่รองเท้าเลยรองเท้าหายดูน่าจะอยู่บ้าน
นี่
เอารองเท้าใส่ในนี้ก่อน
ไม่
ไม่ใส่รองเท้าห้ามเข้านะบอกไว้ก่อน ถ้าผมใส่
อ้าว
ต้องใส่นะ
ตกลงใครเป็นใครเป็นอ่ะเร็ว
โชกุน
ชาคุณครับ
เดี๋ยวคุณเป็นต่อใช่ไหม
กันด้วยเอาการด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กันเอาการไปเป็นเลยจะไปเป็นเออ ใช่เพราะว่าเด็กๆมัน
เพราะว่ากันว่าเราว่าเป็น
ไม่รู้อ่ะโชก็เป็น
อ้าวพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โชกันกัดไปเลย
อ่ะพร้อมแล้วเลยไป
พร้อมแล้วเจ้า
ไปแอบไปรับ
สามคูณกอสามกอเลย
ไปนับ
ไปเร็วไปแอบ
ใครจะไปนับที่เดียวกับเรา
คูณกันกัด คือเขาต้องไปนับคนเดียว ไม่สามคนไปเลยบาย
เฮ้ยสามคนนี้ไปนับกับโชกุนแล้วมาหาโอเคป่ะ
มันจะได้เหมือนกันกุนกันกัด
ไปเลยห้ามมองนะ
ยามเร่งกำลังก้อย ไปเร็ว
แล้วมันไปนับแล้ว
รถมา
ไข่มุก
เฮ้ยเอารองเท้าซ้อนก่อนเดี๋ยวมันเห็น
เร็ว
ไข่มุกเอารองเท้าซ้อนเร็ว
มาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเอาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไหวปะเนี่ย
เร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว ไปที่กันยังเร็วเร็ว เอาไข่มุกได้ยังไปแอบที่ลูกไปแอบไปหาที่แอบอุ้ยอุ้ยเร็วไข่มุกแอบกับใครแอบใคร แอบกับใครเร็วไข่มุกแอบกับใคร
ไข่มุกมันออกมานั่ง
มาแอบกับใครไปยังอยู่บนนั้นเลย นิ้ว เอา นั่งลงนั่งลง อ่ะนั่งแอบไข่มุกแอบเร็ว แอบที่แอบ นั่ง
กับแม่
นั่งกับแม่ได้ไงอ่ะนั่งกับพี่ไบร์ท อ่ะนั่งกับพี่ไบร์ทอ่ะพี่ไบร์ท
ห้ามเสียงดังนะ
แอบแอบแอบ
เดี๋ยวมันจับได้
เอาเปียกเนี่ยอันนี้มันเปียกทำไมไหนอะ
ไม่ได้อยู่ในนี้
ป้องสามคนเลยเจอ
โป้ไบร์ทเป็นแล้วคนแรก
ป้องพี่ไบร์ท
ไบร์ทเป็นคนแรก
ไม่
ใคร
ไข่มุกออกแล้วไข่มุกโดน
เนียนเลยไหม
พี่วินสองคน
แล้ว เราโดนกันแล้ว
โอ้ย
โดนแล้วออกมา
ไข่มุกก็โดน
ดูเลย
โอ้ป้องป้อง
แล้ว
ป้อง
ตรงนู้นเปียกนะพวกไข่มุกเปียกนะ
ป้องนี่ไง ป้อง
ป้อง
ป้องเก
ป้อง
ตกลงแล้วใครเป็น
ซื้อจากร้านญี่ปุ่น
ป้อง
แล้วใครเป็น
ป้องเกด้วยครับ
สโลมากเลยตอนนี้มีนี่
ใครเป็นพี่ไบร์ทกับวิน
ไบวิน
อันนี้ไม่มีตำหนิเลย
ไบร์ทกับวินไป
ไปเป็น
สาม
ไบวิน
สามคนเหรอใครกันไข่มุกนะ
สามคนเมื่อกี้ เจอไข่มุกด้วย
อ้าวสามคนไข่มุกต้องหลับตา
เมื่อกี้หนูเจอไข่มุกพี่บายและพี่วินเอาไปสามคนไปนับข้างนอก
โอเค เอางั้นไปเร็วเร็วไป
ไอการรวดเดียวสามเลยไอการอะ
มาเอามาลูกมาเร็วมา
ป้อมขอหน่อย อะไรวะ
โอเค
แอบหน่อย
ไป แอบข้างนอกไปแอบข้างนอกกันแล้วไปเร็วป้า แอบข้างนอกกัน มาไปแอบข้างนอกกัน
ไปเร็ว ไปเร็วไข่มุกวิน
มันรู้จุดแล้วมันรู้จุด รู้จุดแล้ว
ผมมีตังค์ มาเร็ว
เอาเร็วหาที่แอบเร็วไปขมุกมาเร็วใส่รองเท้าเร็ว ใส่รองเท้าเร็วมันรู้จุดแล้วว่าแอบตรงนี้กัน ไป
อยากแอบบ้านแก้ว
ไปเอาเร็วหาที่แอบบ้านอ้อนออมมายิ่งดีเลยออมมา
นั่ง
ไปบ้านออกปะ
ไปบ้านออมมาที่ยังไม่รู้อ่ะ เอาเร็วแบมแอบเร็วแบมแอบเร็วแบมไปแอบเร็ว เร็วเร็ว เร็วแอบยังแอบยัง อุ้ยอุ้ย แอบยัง
ขึ้นไม่ได้ค่ะ
เอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้สองคนนี้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ลูกมันขึ้นไม่ได้ ไปแอบที่บ้านเราแบมแอบบ้านไข่มุกเร็วไปเร็ว แบมมาไข่มุกไปเร็ว
ไปด้วย
ไปเร็ว ตามแม่เรียกไปได้มั้ย อ้าวแบมมาแบม
ลงมาแล้วจ้า
เร็วเร็วเร็วมา
แม่ไป
มาไปเร็วแบมไป แอบเร็ว เร็วปิดประตูแอบเร็วเร็วแอบเร็วไม่ต้องไปแอบให้น้องเล่นกันสองคน
ไปฮะ
ให้น้องเล่นกันสองคน เร็ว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  อ่ะเร็วเล่นกันสองคนเร็วไปเร็วเร็วแอบแอบเร็วแอบ แอบแอบตรงไหนแอบตรงไหนเขาจะหาเจอไหม แอบตรงนู้นเหรอ แอบตรงนั้นเหรอ แอบตรงไหนแบมแอบตรงไหน มาแล้วดูดูแอบดูดู แอบดูดิ แอบดูดิเห็นยังเห็นยังดูปิดตู้แอบดิมองที่รูดิมองที่รูมองรูนี่ไง เนี่ยมองตรงรูเนี่ย เห็นยัง เห็นไหมเขาไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่มีใครเห็น เห็นไหมเห็นประตูมีคนเห็นไหม
แม่คิดจะไปจับหนัก
แอบแอบก่อนแอบก่อน